ธกส.เปิดโครงการธกส.รวมใจสู้ภัยแล้งเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายสมดีคชายั่งยืนผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้เป็นประธานเปิดโครงการธกส.รวมใจสู้ภัยแล้งเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบเจ็ดสิบปีและในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ
มีพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขุดลอกคลองหัววังอนันตะ
สิบสองสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าณโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริตำบลบางลึกอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
เพื่อใช้เป็นทางลัด ในการระบายน้ำจากแม่น้ำท่าตะเภา ให้ลงสู่ทะเลได้รวดเร็ว ส่งผลให้สามารถบรรเทา
โดยโครงการธกส. รวมใจสู้ภัยแล้งจัดขึ้นเพื่อให้ลูกค้าธกส.และประชาชนในพื้นที่จังหวัดชุมพรที่ประสบกับปัญหาวิกฤตภัยแล้งได้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นทั้งยังเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมและความสัมพันธ์อันดีกับลูกค้าชุมชนและส่วนราชการเป็นการปฏิบัติตามแผนยุทธศาสตร์และพันธกิจหลักของธนาคารในด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดชุมพรได้จัดสรรงบประมาณจากกองทุนบรรเทาความเดือดร้อนผู้ประสบภัยธรรมชาติและภัยพิบัติจำนวน หกแสนห้าหมื่น บาทมาดำเนินกิจกรรมโครงการธกส.รวมใจสู้ภัยแล้งจังหวัดชุมพร ในการนี้ได้จัดให้มีการมอบธงตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนำไปประดับอาคารสถานที่เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติรวมทั้งได้จัดหาภาชนะบรรจุน้ำขนาด
อีกหนึ่งท่านนะคะ รอรับป้ายนะคะถังน้ำร่วมกันค่ะ
สองพัน ลิตรจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก ถังเพื่อมอบให้กับชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจเพื่อใช้เก็บน้ำไว้อุปโภคบริโภคบรรเทาความเดือดร้อนแก่ลูกค้าและผู้ประสบภัยแล้ง
นะคะก็ ทุกท่านนะคะถือธงขึ้นด้านหน้านะคะแล้วก็ถ้าด้านหลังนะคะก็ชู
ตามที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดชุมพร ได้กำหนดโครงการธกส.รวมใจสู้ภัยแล้งจังหวัดชุมพรเพื่อเฉลิมพระเกียรติ ให้ลูกค้าธกส.ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชุมพรที่ประสบกับปัญหาภัยแล้งได้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดชุมพรได้จัดสรรงบประมาณจากกองทุนบรรเทาความเดือดร้อนผู้ประสบภัยธรรมชาติและภัยพิบัติจำนวน หกแสนห้าหมื่น บาทมาดำเนินโครงการธกส.รวมใจสู้ภัยแล้งจังหวัดชุมพรเพื่อเฉลิมพระเกียรติในวันนี้ ในการนี้ได้จัดให้มีการมอบธงตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์
ท่านพี่น้องเกษตรกร และก็พี่น้องชุมชน ในเขตจังหวัดชุมพร ทุกๆหมู่บ้านนะครับ ทั้ง หนึ่งร้อยสิบหก ชุมชนที่ ได้ร่วมกิจกรรมกันในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณทางธกสที่ได้จัดกิจกรรมโครงการธกสรวมใจสู้ภัยแล้ง จังหวัดชุมพรนะครับ ปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราผ่านปัญหาอุปสรรคภัยแล้งกันมากพอสมควร เมื่อเดือนพฤษภาปลายเดือนเมษาต่อเดือนพฤษภาทั้งเดือน เดือนนี้ก็ค่อยคลายปัญหา
ผมขอขอบพระคุณมากนะครับที่ได้ให้เกียรติผมได้มีโอกาสได้กล่าวกับท่านหัวหน้าส่วนราชการและผู้ร่วมงานในวันนี้นะครับ ผมขอชื่นชมบทบาทของธกสในการที่ลงไปดูแลเสริมสร้างความเข้มแข็ง
ถือว่าวันนี้นั้น เป็นวันแห่งมีความสุขของพี่น้อง ชาวจังหวัดชุมพรซึ่งโดยการมอบให้โดยทางธนาคารธกสของจังหวัดชุมพรท่านผู้ว่าก็บอกแล้วมีทุกข์มีสุขนะครับก็ต้องนึกถึงธกส
ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ท่านมานพ จินาไหมท่านผู้อำนวยการ ธกสนะครับและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องข้องที่เคารพรักทุกท่านผมนายกรีฑาสุขศิริครับในนามตัวแทนประธานเครือข่าย ธกส ชุมชนต้นแบบนะครับ จังหวัดชุมพรรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางธกสและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้จัดโครงการดีๆคืนสู่ชุมชนนะครับเพื่อเป็นการแก้ปัญหาในระดับหนึ่งนะครับระดับเบื้องต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการธนาคารต้นไม้นะครับโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโครงการฝายชะลอน้ำนะครับซึ่งบางชุมชนนั้นได้นำ งบประมาณต่างๆ นะครับที่ทางธกสได้สนับสนุนให้กับชุมชนต้นแบบ ไปดำเนินกิจการกิจกรรมในชุมชนจนประสบความสำเร็จเช่นธนาคารต้นไม้ซึ่งบางชุมชนได้นำ ได้ใช้ต้นไม้เป็นหลักประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินชุมชนแล้ว
เอาค่ะ ตอนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของกศนท่าตะเภาค่ะ วันนี้เราก็มาร่วมกับธกสเพื่อที่จะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการ
ออกงานสู้ภัยแล้งนะคะ วันนี้นะคะเรามีการสาธิตการทำข้าวตูจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
ธกส รวมใจสู้ภัยแล้งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วเราก็ทำเค้กกล้วยหอมนึ่งกันด้วยนะคะเพื่อมีความรู้พร้อมทั้งมีสูตรแจกด้วย
เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบเจ็ดสิบปีเก้า
ถ้าสนใจขอเชิญชมกันได้เลยนะคะ
มิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ขอบคุณมากค่ะ
และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนาง
ก็เป็น นโยบายของธนาคารนะครับที่ธกสทำนอกเหนือจาก ธุรกรรมทางการเงินก็คือในเรื่องของการดูแลสังคมและก็สิ่งแวดล้อม นะครับ วันนี้เรามีชุมชนในพื้นที่จังหวัดชุมพรที่ธกสเข้าไปดูแล ส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับให้พี่น้องเกษตรกรได้พึ่งพาตนเองนะครับรวมกลุ่มเพื่อพึ่งพาซึ่งกันและกันตลอดจนถึงมีการเชื่อมโยงนะครับในแต่ละชุมชน ซึ่งในกิจกรรมของ หนึ่งร้อยสิบหกชุมชนนะครับเราก็มีกิจกรรมไปเสริมมากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้ความรู้ นะครับในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตความรู้ทางการจัดการทางการเงิน นะครับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับเราส่งเสริมให้แต่ละชุมชนมีการจัดตั้งธนาคารต้นไม้เพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ โครงการฝายชะลอน้ำก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราลงไป ดูแลนะครับช่วยเหลือ ป้องกันภัยพิบัตินะครับรักษาน้ำไว้ใช้ในยามแห้งแล้งนะครับและกิจกรรมในวันนี้เช่นกันนะครับในเรื่องของธกสรวมใจสู้ภัยแล้งนะครับก็เป็น นโยบายของธนาคารที่อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระของพี่น้องที่ประสบภัยแล้งนะครับ โดยเราส่งมอบ ถังน้ำขนาด สองพัน ลิตรนะครับเพื่อให้ หนึ่งร้อยสิบหก ชุมชนได้ไปเก็บกักน้ำไว้เพื่ออุปโภคบริโภคในยามจำเป็นนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมโดยย่อนะครับของวันนี้ครับ
ครับต้องขอขอบพระคุณท่านนะครับที่ท่านให้เกียรติมาร่วม ในพิธีอันสำคัญในวันนี้ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับอย่างเป็นยิ่งใหญ่นะครับของท่านหัวหน้า ครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ขอบคุณครับพี่น้องสื่อมวลชนที่ได้มาร่วมทำข่าวนะครับและเก็บเอกสารจาก
เราคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ตั้งเพื่อช่วยเหลือคนทั้งประเทศที่ประกอบการเกษตรกรรม ทำงานเต็มใจตั้งใจ ไม่หวังกำไรคือปณิธานตอกย้ำอาจารย์จำเนียนถือธงนำแนวทางพัฒนาเกษตรกรอย่างยั่งยืน สี่สิบกว่าปีที่เหนื่อยหนักในภารกิจหลักร่วมพัฒนาชนบท วันนี้ความจริงจึงปรากฏชนบทเข้มแข็งเกษตรกรลืมตาตื่นรวมกลุ่มยกระดับคุณภาพสู่ชีวิตเกษตรกรรมที่ยั่งยืนชีวิตชนบทไทยดีขึ้นตามรอยพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงพวกเราชาวธกส ขอรับใช้เกษตรกรอย่างภูมิใจ มุ่งพัฒนาให้ก้าวไกลในภารกิจสินเชื่ หลากหลายด้วยปณิธานตั้งมาเพื่อช่วยเหลือไม่ได้ตั้งมาเพื่อหากำไร ให้สินเชื่อให้ความรู้คู่กันไปคือหน้าที่คือหัวใจคือนโยบายธกส พวกเราชาวธกส ขอรับใช้เกษตรกรอย่างภูมิใจ มุ่งพัฒนาให้ก้าวไกลในภารกิจสินเชื่ออันหลากหลายด้วยปณิธานตั้งมาเพื่อช่วยเหลือไม่ได้ตั้งมาเพื่อหากำไร ให้สินเชื่อให้ความรู้คู่กันไปคือหน้าที่คือหัวใจคือนโยบายธกส เคียงคู่รู้คุณค่าประชาชนไทยคือหน้าที่คือหัวใจ คือนโยบายธกส
ฝากใจไว้ด้วยคนสวยบ้านไกล อย่าได้เดียดฉันเพื่อเป็นสัมพันธ์วันนี้วันหน้า ถึงใจดวงนี้ไม่มีราคา ขอวอนแก้วตาอย่าเมินหน้า ไป ฝากใจสนิทเป็นมิตรร่วมเรือนเป็นเพื่อนแก้เหงา ติดตามเหมือนเงาคำเช้า ก็ได้ แม้เจ้า นิ่มเนื้อเบื่อแล้ววันใด จะด้านหน้าไปขอใจ เป็นทานยิ้มลาผวังผวา ห่วงใย คนบ้านไกลไม่เอาหัวใจ กลับบ้านช่วยเก็บใจ พี่ไว้นานนานนึกว่าสงสารคนไม่เคยรักใคร อย่าลืมคนที่กินข้าวร่วมชามดื่มน้ำร่วมขันเฝ้าคอยนับวันได้พบกัน ใหม่ ขอให้หลับฝัน ถึงกันเรื่อยไป ด้วยรักจากใจ หนุ่มธกส ยิ้มลาผวังผวา ห่วงใย คนบ้านไกลไม่เอาหัวใจ กลับบ้านช่วย เก็บใจ พี่ไว้นานนานนึกว่า สงสารคนไม่เคยรักใคร อย่าลืมคนที่กินข้าวร่วมชามดื่มน้ำร่วมขันเฝ้าคอยนับวันได้พบกัน ใหม่ ขอให้หลับฝัน ถึงกันเรื่อยไป ด้วยรักจากใจ หนุ่มธกส